สวัสดีครับทุกคนยินดีรับสู่วิเคราะห์ทองรายวันนะครับ ก็มาดูทองคำกันเนาะโอ้โหขึ้นสนุกเลยถูกไหมครับ ก็เราเนี่ยมอง buy กันมาเนาะเพราะว่า จำได้ไหมที่วิเคราะห์ตั้งไว้นะครับ ในวิเคราะห์วันก่อนๆเนาะหรือในห้อง VIP ก็ตามนะครับ 1 2นะเดี๋ยวทบทวนให้เนาะ recap ให้นะครับ เรามองว่าอะไรครับ 1 1ปุ๊บ ขึ้น 1 ย่อ 2 ตรงนี้ทำ3เห็นไหมครับนี้ 4 แล้ววิ่ง 5จำได้ไหมที่เราเขียนไว้เนี่ย5ตรงนี้ เห็นไหมครับ ยังไงมันก็ต้องมี new high อยู่แล้วนะครับเนาะก็ทำเรียบร้อยแล้ว นะครับ ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับนะฮะทองคำที่จะเคลื่อนที่ในสัปดาห์หน้านะครับ ประเด็นคือมีทั้งหมด2 pattern นะครับที่ผมเห็นตอนนี้นะ ผมขอวัดตัว wave 3นิดหนึ่ง โอเค นะครับ เดี๋ยวขอวัด wave ก่อนเนาะมันจะได้ ชัดเจนหน่อยนะครับ โอ้1 3 5ปึ๊บ โอเคนะครับ ประเด็นคืออาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับ มอง2แบบเนาะแบบที่1คือเขาจะขึ้นไปแค่2520นะครับนี่ขึ้นไปที่2520เสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็จะพักตัวเลย โอเคไหม สุดไปที่ 2,500 แล้วเขาจะพักตัวอีกรอบ เนี่ยพักตัวคือจบรอบไซเคิลนะครับนึกออกไหมครับคือเนี่ยมันจบมันตรงเนี้ย1 2 3 4 5นะพอจบปุ๊บลงใช่ไหมครับแล้วนี้ทำ1 2 3 4 5จบ5ที่2520ปุ๊บลงเลย เนาะเพื่อพักก่อน นะพักถึงไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันเพื่อเตรียมที่จะขึ้นใหม่อีกรอบ อันนี้คือ pattern ที่1นะครับให้ดู scope ภาพใหญ่เนาะได้เข้าใจนะครับ pattern ที่2นะครับ pattern ที่2ก็คือ <coughs> ขึ้นไปถึง2520เหมือนกันนะครับแต่ว่า ชุดเนี้ย นะครับ เขาเนี่ยวิ่งขึ้นทะลุไปได้ นะครับ คือเราต้องดูก่อนว่าราคาเนี่ย ไปถึง2520ได้ไหม นะครับถ้าถึงได้ปุ๊บเดี๋ยวเราต้องดูหน้างานว่าทะลุได้ไหมนะครับถ้าทะลุได้นะครับสิ่ง ที่จะเกิดขึ้นก็คือ จะเป็นในภาพใหญ่ภาพนี้นะครับต้องดู time frame day ถ้าเกิดทะลุ 2520 ไปได้นะครับ ภาพที่จะเกิดขึ้นก็คือจะไป 2560 เลย นะครับ เนาะก็ อันนี้ต้องรอดูกันหน้างานนะครับ แต่ว่า เหมือนวันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์เนาะนะครับ แล้วเราจะดูว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย เขาจะเล่น pattern ไหนเนาะ pattern ที่ผมมองอยู่นะครับ ก็ คือถ้าเชียร์เนี่ยก็เชียร์ให้มันไปแค่ 2520 เนาะมันจะได้จบ 5 สวยงาม นะครับ คือเป้า 5 มัน 2520 คือจะได้จบสวยไง แล้วก็ ทีเนี้ยพอถึง 2520 แล้วมันจบสวยเนี่ย เราก็จะ sell ลงมานะครับ รอ confirm แล้วค่อยหาจังหวะ sell นะครับ แต่ถ้าเกิดไปถึง 2520 ปุ๊บ แล้วเขาพักตัวใน pattern ที่เฮ้ย อาจจะขึ้นต่อเนี่ย เราก็ค่อยหาจังหวะ buy นะครับ คือเหมือนที่เราเห็นตอนนี้จังหวะ buy มีแค่โซนด้านล่างนะครับ 2462 ถึง 2472 นะครับ นี่คือโซน buy ที่ safe ที่สุดณตอนนี้นะครับ แล้วก็ time frame เล็กลงก็ ผมเช็คก็ไม่ได้มีตรงนี้มี action ไปแล้วแต่ว่า ก็จะมี demand ตรงนี้นะครับ action ไปแล้ว นะครับ ก็จะมีแนวต้านนะครับ แนวรับแนวต้าน 2500 อยู่นะครับ โอเคนะครับ ทองผมมองว่าวันจันทร์ก็ วันจันทร์อะนะครับพรุ่งนี้มองว่าเขาปรับตัวขึ้นไปถึง 2520 ก่อน นะครับ แล้วเราหาจังหวะเข้า buy ถ้ามีจังหวะสวยๆ เราก็จะ buy เพื่อวิ่งไปหา 2520 พอถึง 2520 เสร็จปุ๊บนะครับ เราไอเนี้ยเราต้องรอดูว่าเฮ้ยเขาย่อเนี่ย ย่อทำแนวรับเพื่อวิ่งขึ้นหรือเปล่า เราค่อยหาจังหวะ buy แต่ถ้าเกิดย่อแรงเลย นะครับ ถ้าย่อแรงเลยตรงเนี้ย ผมจะหาจังหวะ sell แล้วนะ คือจังหวะที่ย่อตรงเนี้ยคือผมไม่ได้เล่น sell นะ ผม buy เนี่ยผมมา buy ตรงนี้นะครับ นะผมไอจังหวะย่อเนี้ย เนี่ย sig อันนี้ sig นี้น่าจะเนี่ย sig นี้ที่ TP กันเนี่ยใช่ไหม sig เนี้ย buy กันเมื่อวันพฤหัสใช่ไหมครับ buy ขึ้นมาปุ๊บโอ้โหบวกเยอะมากนะครับ TP แบบกระฉูดมากนะครับเนี่ยเห็นไหมวันพฤหัสเนี่ยผมยังเล่น buy อยู่เลย วันศุกร์ผมไม่ได้เล่นนะเพราะว่ามันไม่มีจังหวะให้เข้าเนาะวันศุกร์เนี่ยตลาดสับขาหลอก sideway งงๆนิดนึงนะครับคือวันศุกร์เรา buy limit แหละแต่ราคาไม่ติดไม้เนาะนะครับคือมอง buy อยู่วันศุกร์แต่ราคาแค่ไม่ติดไม้เฉยๆ นะครับก็วันจันทร์เนี่ยผมมองว่าถ้ามีจังหวะก็จะ buy ขึ้นไปถึง 2520 ก่อน แล้วถ้าเกิดไม่มีจังหวะแล้วอยู่ดีๆเขาขึ้นไปถึง 2520 เลย เราต้องดูว่าเกิดแท่งเทียนกลับตัวขึ้นไหมเกิด pattern ที่จะปรับตัวเป็นขาลงขึ้นไหม นะครับ โอเคไหมครับแล้วเราค่อยดูว่าตอนนั้นเราอาจจะ sell กันได้เหมือนกันนะครับก็ หวังว่าจะได้แนวทางกันเนาะนะครับแล้วถ้าเกิดใครเนี่ยนะครับอยาก เก่งขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับก็แนะนำให้ เรียนคอร์สเรียนฟรีที่ผมทำแจกได้เลยนะครับอ่านรายละเอียดด้านใต้คลิปได้เลยใต้ description นี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับมาสั้นๆเนาะเจอกันนะครับทุกคนสวัสดีครับ